ผักหนอกน้อย
ผักนอก
นี่ละโซนก็พอน้อยอยู่ เปิดนี่เนี่ยกินมาจากบ้านพ่อน้อยพี่น้อง
เกี่ยวกับมาตะพุ่นล่ะ
ต่างคนต่างซอยกันนะ
เกี่ยวกัน แม่นจังสิได้กิน
กินแนวเพราะว่าบรรยากาศบ้านเฮาก็
มันเฮาจัง
สิลงบนบน
ยามเฮาเฮ็ดคลิปมันปลิวมาปานเฮาอยู่ในหนังจีน
หอมก่อยเลยติ
แดงมาใส่คักเนาะ
ห่วย มันปล่อยปลาก็มือเด้
มันจะที่สร้างหลาย
ร้อยห้าสิบสองร้อยเอารถครับ
จานละร้อย
หิวแห้งเด้อบ้าวปุ้ย
ก้อยก็ก้อยนี่อู๋เพี้ยจ้ะ จานละเท่าไหร่เนี่ยอู๋เพี้ย จานละร้อยคือกันบ่พี่น้อง อืม สวัสดีจ้าแม่น้องไออีสานบ้านดงน้อยจ้ะ มื้อนี้แม่น้องไอสิขัวข้าวคั่วไว้ให้ลุงรุ่นลุงรุ่นว่าสิลาบจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องขัวข้าวคั่วจะข้าวก่อน ลุงรุ่นว่าสิลาบ ได้เนื้อมาสิลาบสู่กินพะนะ ขัวข้าวคั่วใหม่ๆหอมๆจ้ะ
สวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยครับ
สวัสดีจ้าแม่น้องมันกินจ้ะ
พอดีมีของฝากของตอนไม้กับทีมงาน
ยังล่ะพี่น้องมาเบิ่งกัน
อันมื่อน่ะอันอันซื้อมื่อน่ะปูตาบดี
นางสมพงษ์บุญตู้
อ๋อมันคือเสียเปียกตัวกัน
คือสิคือคุณรุ่นแต่เตี้ย
หนึ่งหนึ่งสามหมู่เจ็ดบ้านเขือบ้าน
เนี่ย ผือ
เขือน้ำ
โอ้ยเขียนน้ำสิ
บ้านผือ
โอ้
อุดรธานี
โอ้
หมู่เจ็ดเขือ เขือน้ำ
เอา
เขือน้ำ เบิ่งพี่น้องมันนี่หยัง
ของเสียเปียกกันน้ำสกุลนี่ได้การเลยเออ
บ้านเผือ ไม่หยังล่ะผัก
อยากบอกเลยงานนี่ เขากันมับกับแนวกินห้องมื้อนี้
ผักหยังคือผักหนอกกู ผักหยัง
โอ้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 
ผักหยัง
บ่บอกปล่อยให้โง่เพิ่นว่า
โอ้ยก็งงจ้าอย่าแต่โง่เลยเถอะ
ปาดของเถี่ยเลยพี่น้องเอ้ย
อืมไม่ยังล่ะ
ผักหนอกน้อย
ผักหนอก
อ่าพอดีต้น
นี่ละโซนกับพ่อน้อยอยู่
โอ้ย
มันของก็มาหอด
โอ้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 
ก้อนไปบ้านเขาหน่อย
โอ้ยเสียดายดิบ่ได้ไปอัน
กินกะลาบ
กับลาบอันบ้านพ่อน้อยเสื้อเดิม
บ่ได้ไปกินกับก้อยพอหน่อยเนาะ
ผักหนอกหน่อย
บ่าวปุ้ยนี่ของแท้
สวัสดีครับพี่น้อง
มันมีหนอกน้อยหนอกใหญ่ติปู
ของแท้นี่ แม่น
นอกบก
อืม นี่ละดอกน้อยดอกกินก็ลาบ
กินกับลาบแซ่บแซ่บเลยพี่น้องพอดีก็มี
ถ้าดอกใหญ่มันดอก
เปิดนี่เนี่ยกินมาจากบ้านพ่อน้อยพี่น้อง
เกี่ยวกับมาแตะพุ่นล่ะ
แม่น
ถ้าตัว
ฝีมือผม
ถ้าตัวแม่ปางมานำ
<laughs> ปังก็พอหน่อยมามานำสิเออเป็นตลายอยู่
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดลาบครับพี่น้องเฮ็ดลาบพอดีกับเสียเปียกส่ง
น่า ผักหนอก
ผักหนอกมาให้โอ้ยหากินยากครับมื้อนี้
เอาปลูก
ทั้งกินทั้งปลูกแม่นให้ปลูกเฮ็ดแนว
อืมหากมันก็มีพี่น้อง
เป็นเฮากินลาบตี
แม่นแม่น พุ่นทางพุ่นกับมันปลูกขัวกำลังสิขัวอยู่
เน็บเน็บใส่ห่างตา
หัวไม่ไหม้หอม
เอาฝนลิ้นเหรอพี่น้อง
หือ เอา โอ้ยแต่แม่นั่น ไปท่านมันบ้านพ่อน้อยไป จำควรนั่น น้องมะลินี่แม่นคักพอดีเลยกินกับลาบเนาะพี่น้อง มื้อนี้แต่ว่ามาคือเก่าละ นี่
กินกับก้อยคือเก่าล่ะ
เบาปุ๋ย
ใช่กันนะมันกัน
อันละคำสองคำตัวนี้
มัน
ผมคือเก่า
อืมเราบังคับกันไหมอ่ะ
ลองผักมึงดู
ผักเปียก
มาเด้อสิเปียกจิก กินข้าวน้ำทีมงานเด้อมื้อนี้
หนูไปหัวหลอก
เออ ว่าแม่นสิปุ่ม อันงาไส้ที่อันอันกินผัก
ผูกเพียงผูกเพียง
จังสิเอิ้นว่าปุ๋ยเก็บผักตัวพี่น้อง
อืม อืมสมเสื้อละ
อืม
บ่ขึ้นเศร้า
บ่ขึ้น
โอ้ย
มัน
หายากเด้โซกับพ่อน้อยอยู่มื้อนั้น
มันก็สิขึ้นอยู่นะ เอาไป
มา
จ้าสวัสดีจ้าอัน หนึ่งย่ำมาจากบ้านพ่อหน่อย ย่ำ
ทั้งยำทั้งของหวาน
ของหวานปาด บ่มีหากเตะ
นี่
บ่เอาเนี่ยก็โซกับพ่อน้อยอยู่วาน
อ่าสิได้ปลูกวะ
หากจังได๋ผู้หนึงข่อยก็กินว่าหั่นสิบอกข่อย
นี่แหมนี่แหม
<laughs> บ่หักผักหักผัก
เอาไปปลูกนะเปียง
แม่น
โอ้ยขอบใจหลายๆเด้อติ๊ก
อืม
ขายมันก็ให้มันหมานเด้อได้เงินหลายๆ
เอา โลละแปดบาทโลเด้อบ่ติจากสี่เป็นแปดโลเด้อติ
ฝนตก
เอาไปไปปลูกไปปัน
หืม
เอาก็สิ
กันไปเอาแม่มฝนตก
ฝนลิ้นอ่ะ
อืมเอา
เอา
ตกบ่ไปยังไงตู้อยู่ห่มอยู่
ไปหยัง
เอาพี่น้อง
จำซอยแม่น้องไอ้ครับพี่น้องเพราะว่า
เอา เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
ต่างคนต่างซอยกันเนี่ยนะ
แม่นจังสิได้กินเร็ว
สิได้กินเพราะว่าบรรยากาศบ้านเฮาก็ช่วงนี้ก็มื้อลือตื่นเท่าอยู่
เออคือฝนสิตกต้องเฝ้าจักหน่อยพี่น้อง
แม่น
ถ้าฝนตกมาหรือติดต่อจะไปลบใต้ห่มไม้ไงเด้อพี่น้อง
อันนี้สิเฮ็ดหยังบ่ปุ๋ย
ไอ้ก้อยบักนาว
เฮ็ด อ๋อก้อยบักนาว
แม่น
มาเอ้ยเอาเลย
แซ่บเบา
จัดไปพี่น้อง
เห็นว่ามาหรือถือเท่าพี่น้องถ้าฝนตกฟ้าเหลี่ยมจะไปหลีใต้กกไม้ไง
ฮะ
เป็นหยัง
เป็นหยังอ่ะ
ต้องไปหลบในโรงแรมกับรีสอร์ทเท่านั้น
โอ
โอ้
แสดงว่าเคยไปพี่น้อง
ระวังถือด้ามอัน
เอาไปพร้อมกันแล้วกับเจ้า
อันนั้น
เจ้า
ระวังถือด้าม
โอ้ยไปบอกน้ำเก่งดิ
ถือสากกระเบียเด้อพี่น้อง
โอ้ถึงสักเบีย บอกแห้งไรมีตู้สิได้ยิน
ถือสากกระเบียบ่ได้เด้
เชื่อนั่นบ่
ญาติฟ้า
สากกระเบียอยู่ใกล้อยู่
ที่เฮาไปแหม่ปฏิว่าได้นี่
โอ้จิว่าดิติ
เออ
ส่วนกันไปน่ะ
บ่ไปใส่ละพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้จักตัวว่าอยู่ไส
เนี่ย
เออ
เจ้าคือว่าบ่เย็นเนาะ
อย่ามาเห็น
อย่าเถียงกันอย่าเถียงกันเสีย
เจ้าไปยี่ใส่บุ
อันทางอันทางนั้นเนื้อนั่น
อย่าเถียงกันเนี่ยฟ้าแห่งอัน
แม่มันสินสิอูจ้ะ
ฟ้าเหลี่ยอีหลีเด้
คือฝนสิตกล่ะพี่น้องพุ่น
ตกอยู่
มืดอึมครึมอึมครึมอยู่
เอามันฮ้อน
ตามฤดูกาลตามฤดูกาลมันแล้วพี่น้องเอ้ยแนวนี้
แต่ตกอีหลี
ฝนไม่ฟ้าไม่เด้พี่น้อง
อืม
แม่น
อืม
พี่น้องฤดูร้อนเด้นี่ทับพายุ
โอ้ย
อันนี้เขาสิอูจ้ะหมูเพียแล้วเนาะแม่มันสิสิอูเขาสิออม
ออมเนี่ย ออมเนี่ย โอเคแล้ว
อืมว่าสิอูได้นี่ใส่กับเจียวเพียนี่
มื้อนี้มีแต่กิน ครับ
เจียวเพียเขาก็ได้มานำพี่น้อง ตำเครื่อง หมูพี่น้อง
พริกกับตะไคร้กัน
ใส่ผักอีเลิศติแม่ว่าสิน
จ้า
อืมพริกตะไคร้ หอมแดงแล้วบ่
เอาอยู่เดี๋ยวตำมันนี่
ประตูมีถุงมือยางบ่
มีบ่บุ
มี <laughs> มันยังมีบ่
ช่วยกันช่วยกัน
หอมแดงมีบ่
<laughs> ยังมีบ่เอา
มีบ่ยาหอมแดง
หอมแดงมาพร้อม
หอมแดงมันเนี่ยใจ
บ่มีก็บ่ใส่
อิหยังก็ใส่นั่นล่ะเฮา
แม่นฝนเห็ดตกก่อน
อืม เอาเฝ้าดังขึ้นเฝ้าดังขึ้นฝนเสียนห้ำ
โอ้พี่ผงตัวนี้ไหม
หาหยัง
พี่น้อง <laughs>
ผงกขัว
ฮะ
ผงผงกขัว
ครบยางไป
อัน บลึงตืดเท่าอยู่พี่น้องเอ้ยฝนบรรยากาศบ้านเฮาเนาะ
<laughs> คือบรรยากาศบ่ดีจังหน่อยแม่นบ่
แม่น
ย่านฝนพี่น้องฝนฟ้าใหม่
แม่นแม่นแม่น แต่ว่า
เอาอันนี้ไป
อืม
บ่เป็นเตี้ย
คั่วกัน
มาเบิ่งแม่มันกิน อูเพียพี่น้อง
แม่น
อืม
ปรุงไปพร้อมเลยพี่น้อง
ปรุงไปพร้อม
เกี๊ยวเราก็ใส่หน่อยหนึ่งแล้ว ตอนไปก่อนยามมันจังนั่นไม่ก็ได้ดอก
จังปรุงเพิ่ม ปลาลงไป เอาเพียมาใส่รสแม่มันสินั่น
แล้ว เนี่ย เพียก็จังใส่
น้ำปลาแดกจักหน่อย
แม่
ครบไปบัดนี้
ปลาแดกพอหน่อยคือเก่าล่ะ เพราะว่ามัน
เอาลูกโดด
โดด ลงไปแบบนั่นเลย
ลงไปพร้อม พี่น้อง
ไปพี่น้องไปขวด
ไปเฮ็ดไหน โอ้โห
เอาเพียใส่แล้วบ่ปู
ใส่เลยใส่เลย
เพียก็ใส่เลยนั่นหมด
สูตรเร่งรัดเลยเด้พี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
เอาเลย
มาถึงฝนตกฝนลงมันลำบาก
สูตรเฝ้าน้ำฝนน้ำฟ้าพี่น้อง
หมดบ่
หื
โอ้ยโจ้ไปถ่ายใส่หลับยังไงเนี่ย
ติ
วางสั่นติคือว่าสิก้อยบักนาว
เออ ไม่เดี๋ยวตัวเนี่ย เตี้ย
เออ
กินขมหน่อยเนี่ย
อืม
ฮะ
เอาเอาได้แถบพี่น้อง
โจ้ไปจำยาโจ้ไปถ่ายจำยังหน่อย
<laughs> จ้องว่าแต่เราจำน้ำเนี่ย
เฮ้ย
มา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 บัดนี้พี่น้อง
ก้นมาขม
<laughs> คนมักขม
ซะพอหน่อยละพอหน่อยก็มาขมกันละ
ขาดบ่ได้ขมอ่ะ
มื้อนี้เป็นวันลูกกุ๊กกุ๊ก
<laughs> เฝ้าเนาะเฝ้า
เป็นมือที่เราคือเอาของใจนี่เตี้ย
เออ เอ้ย
อืม
มือคือทางใดตกแน่นอจ้ะ ทางนี้บ่แม่นตกดอก
นี่ถูกไปยืมเหมือนต้นหอม
แต่ว่ามันมืดมาแล้ว
มันมืดเนาะทางสารคามตกแล้วในโตเมียงพุ่นคิดว่า
แม่น ตกแล้วติ อืม เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งดอกสะแบง พี่น้อง
งามเนาะ
ดอกสะแบงเฮาอยู่ใต้ห่มสะแบงพุ่นน่ะ
มันบ่ทันได้เป็นหมากมันบ่ทันเป็นหมาก
มันบ่ทันได้บานจ้ะ โอ้บานก็มีแล้วเด้
บานแล้วแต่ว่ามันสิเป็นหมากกันแดงๆแหม
บานแล้วเด้ แม่น เป็นหมากแล้วไปโยนติ
เป็นหมากเต็ม
มันยังปิวลงมา
แม่มันมันมันจัง
สิลงบนบน
ยามเฮาเฮ็ดคลิปมันปลิวลงมาปานเฮาอยู่ในหนังจีนแหม
วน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 มา
<laughs>
แม่น
เสีย
ปานนั่น
บรรยากาศดีคักเด้
เอ้ยปลิวลง
ลนเวินเวินลงมา
ขวดหอมๆสักกันพี่น้อง
หวานมันเข้าเครื่อง นะ
ยามมันเฮาจังก็เติมหน่อย
ไปยังเงียบบ่
อิหยัง โอ้ยำแซ่บ
อืม
อืมแม่ก็ว่าอยู่ เดี๋ยวจังหน่อยมันสุกพี่น้องจังสิได้เติมน้ำ มันหอมหอม
หอมแล้วพี่น้องเอ้าหอมบักนาวทั้งน้ำบ่อปุ๋ยพุ่น
เฮ้ยหอมมันนี่นะ
หอมก่อย <laughs> ถือกินหอมทั้งปุ่นมาทั้งผีเลยเนาะทั้งผีทั้งผีหอมไปทั้งปุ่นบ่บ่ปุ๋ย ทั้งผีทั้งปุ่นก็หอมมาทั้งผีแล้ว
เพิ่นบ่ เพิ่นบ่น้ำเฮา
เด้เพิ่นบ่เว้านำเฮาเอาไว้กินน้ำเด้อผู้ใดบ่เว้านำ บ่ให้กินน้ำเด้อทางนี้เพิ่นบ่เว้านำ
เพิ่นบ่เพิ่นบ่เว้านำเฮา
อืม ทางนี้สายสุกสายสุกพี่น้อง
ใจสุขมีแต่ความสุข
อืม
ความเจริญค่ะ เสียสาธุ
ทางนี้ก็มันจะแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
หอมเนาะ
หอม หอมทั้งผีไปทั้งฝุ่นบ่พี่น้องเอ้ย ผีเพียจ้ะ
ว่าผู้ใดเฮ็ดแนวกินเป็นบ่เป็น
เติมน้ำลงไปพี่น้อง
เบิ่งคนมือคนแขน
ว่า
ขนแขนบ่มีแสดงว่าเฮ็ดเป็นติ
แม่น คน คนนิ้วมือคนแขนบ่มีนี่แสดงว่าผู้นั้นเฮ็ดแนวกินดังไฟดี
ของแท้ อืม
สังเกตไว้อีตู้รถ
บ่มีขนแขน
บ่มีคนแขนเดี๋ยวไฟวาบ <laughs> ไหม้เบิด
<laughs> พี่น้อง <laughs> อ่าบ่
เป็นใหม่คนดัง
ผักลงนี่พี่น้อง
ผักลงผักลงจ้ะ
ผักหน้าเลย
ผักเลิศ
นี่เลย
เอาหน่อยลงไป
ปรุงได้เลยคุณรุ่นวะ
เนียนมัน ก็ผักยุบก็ปรุงได้เลยพี่น้อง
แซ่บแล้วเด้อพี่น้อง
เสียบเอาทันตัวนี่พี่น้องไป
เรียบร้อย
ไปเสียบลักษณะไปไป ไปบัดนี้ไปก้อยบัดนี้เฮา
ร้อน ไปไปก้อย
บักนาวครับ
ทางนี้ก้อยบักนาวจ้ะ
ลงไป
ขันบักนาวก่อนติบ่าปุ๋ย
แม่นคั้นเอาน้ำคาวมันออก
อืม หอมบักนาวพี่น้อง
อู้น้ำลายเว้ย
อืม
ขนาดน้อยๆเด้เนี่ย
น้ำดีคัก
เอา
ไปกินหยังก็ได้จามไปกินบักนาวติ
บีบบักนาวฟงเลย
<laughs> ข้าวคั่วใหม่ๆมันก็หอม ตำข้าวคั่วกระจามพร้อมพี่น้อง
ใครอยู่บ่เป็นหวัดอะ
กิน อืม กินบักนาวกันน้ำลายแตกแล้ว
ชิมได้เพียงบ่
<laughs> เอาลองจากเปียงมาติ
แม่น
ก็จะชื่นใจดีขนาดครับปุ้ย
ที่กินกับเกี๊ยวสิแซ่บเลย
อืม เอามานี่ หมดแล้วก็คั่นตัวนี้เอา
ขันไปถุงมือเด้เฮา
คั่นจ้ะ คั่นแล้วก็บีบน้ำออกสิบ้าปุ้ย
กันน้ำออก
อืม
น้ำข้าว
น้ำข้าวออก หอมหอมกินบักนาวพี่น้อง เกลือใส่น้ำบ่บ่ปุ๋ย
ใส่อยู่
ใส่ละติ
ง่ายเลย
ติอ๋อเรากระปุกเกลือไปล้างอยู่พี่น้อง
อืมรุ่นว่ากระปุกมันดำ
<laughs> กระปุกมันดำไปล้างกัน
เอาใส่กระตาแล้วเอาใส่ข้างหม้อมัน
กระปุกเดินทางแม่นบ่กระปุกเดินทางเฮา
เลยดำ
เนาะ รอเกลือก่อน
เกลือครับ
เกลือลงขันใส่กันจ้ะ เนาะ นี่เราสิมาปั้นน้ำออกจ้ะ ปั้นน้ำข้าวออก หน่อย
อันนี้ก็ข้าวเดียวหมดตัว
ข้าวเดียวหมดติ
ฝีมือบ่ปุ๋ยตะกอนบ่พลาดนะพี่น้อง้
เฮ ยเราเบิ่งเราเบิ่งเห็นว่าปุ๋ยปั้นแล้วก็จะ
โอ้
ใบบักนาวพี่น้อง
หั่นใบบักนาวใส่กันหน่อยเพราะมัน มันสิหอมกับรสชาติกับ
หอมบักนาวติ
แม่นมันก็
เข้ากัน
สมเสื่อนก้อยบักนาวล่ะพี่น้อง
อืม แล้วตัวบกคนหักมาใส่พร้อม
โอ้ยาถอ
<laughs> ใส่สุยางสุแนวทั้งหน่วยทั้งเหมือนใบติ
มา
เอาขวไปปรุงเลย
เดี๋ยวแต่หะ
พร้อมแล้วชูรส
มาปรุงมานี่พี่น้อง
ลงไป
อืม
อย่าลืมอันดับแรกเปิดผงชูรสก่อนมันยัง
นะ
นัว
<laughs> มันสิลืมติ
นะ
มันสิเริ่มอย่าลืมนี่สิแท้
ของแซ่บของนัวขาดบ่ได้
เคียงตะขวนทุกน้ำปลาเนี่ยละ
<laughs>
อย่ามาสูนคอมือเด้อ
เพิ่นหลายรอบเลยเด้อคนเปิด
ล้างออกกัน
อืม
คนใหม่เลย
เออเพิ่นเบิ่งจะรถเสียงเพิ่นน้ำปลานี่ยากอยู่ เนาะ เอา
พริกผงครับ
พริก ป่นลงไปพี่น้อง อืม เสียบเนาะหอมเอาข้าวคั่วไม่ไหม้หอมๆลงไป
ใช่หมดบ่เนี่ย
โรยลงไปบ่เมด
เอาว่าพี่อยู่โคกอย่างมีอยู่มันเต็มปุกเอา
เจ้
เด้เอา
เอานี่น้ำเนี่ย
เอาลงไปบัวโอ
โอ้พอแล้วมั้ง้
ยหอมพี่น้อง
แถม
บัวลงไป หอมข้าวคั่วอืมอย่าจามเด้อพี่น้อง
อืมทำไมกระมือเลยพร้อมแล้ว
<laughs> จนว่าสิจาม หอมลงไป
เน่าใบ ใบของเน่าใบอัน
ใบบักนาว
อ่ะมา
ผักหอมใบบักนาว
เอาหมูแดงมาใส่คักเนาะ
อืม
ห่วย มันก่อยปลาขึ้นมือนั่นเด้
<laughs>
มันหอมคือหมูแดง
หอมจ้ะเนาะพี่น้องเอ้ยข้าวคั่วพริกป่นลงไป หอมใบบักนาวลงไปอีก เข้ากันคัก
คำของนี่เงี้ยห่อนบ่หาต้องห่อนดอกว่าแนวแซ่บเนาะ ตุ่มบึบตุ่มบึบ
อืม เขาไม่ไม่ห่อน
แต่บางคนก็ว่าอยู่มันใส่บักนาวหลายปานนี้มันสิบ่สมบ่พุ่นน่ะ
ๆเดียวเปรียว
บ่ดิน้ำส้ม
บ่สมเด้
เอาขันเอาขัน
ออกหมดเลย
แม่น
เอาขันออกแล้ว มันผสมจ้ะ มันสิดับกลิ่นข้าว
อืม
มันก็ข้าวเดียวหมด
อืม
ไปการด้วยเตี้ย
พอซิมไปปะเนี่ย
ซิมกันนะวัยรุ่น
เอา
สอนเด้มา
มา
สอดข้าวคั่ว รสลงมาเดียวกันคือเก่า
ซิมมากันนะ อืมเป็นแต่แซ่บแต่พี่น้อง
โอ้
ห่วย ซิมเด้บ่แม่นกินเด้
ก็คือว่าสิจางอยู่เด้
<laughs> พี่น้องซิมเด้
มาพี่น้องเตรียมกันเอา
ฮะ
จางปะ
เติมยัง
จางปะ
แซ่บเลยเด้
โอ้ย
โอ้ย
มันจะคือโดนแต่
ผ่านเลยเด้
แม่นป้านก็เอาตัวว่าปุ๋ยสิซิมบ่
มันกันนะซิมตัว
โอ้ยให้ซิมมากัน
อืม อืม
เอาซิมบ่
อือ
โอ้ พี่น้อง
ปันคุ้มงานใส่บ่มึงไปงานนี่เฮา
โอ้
อื้อหือ
แซ่บพอดีพอดีครับ
กินกับผักหนอก
มา
แม่น
เข้ากันคัก
อื้อหือ
ปลาเฮา
มา
หาลง
ไป มามากินล่างนี่ละเฮามื้อนี้พี่น้องบรรยากาศในงานหน้า
จักหน่อย
เอาจานละร้อย
โอ้ มากินดีผู้สร้างหลายแต่
อ่าสิบสองร้อยเอารถเถอะ
เอาจานละร้อย
หิวแห้งเรียกเบ้าปุ้ย
ก้อยก็ก้อย
อ๋อ
อืมไปสามจานก็เลยเบ้า
อืมพี่น้อง
จานละเก้าสิบตัวนี้ค่อยค่อยแห้ง
ก้อยแห้งติขอลูกโดดน้ำเด้อ
อืม
โดดใส่จักหน่อยเว้ย
อ๋ออีกบ่
มันคักเดียวเตี้ย
พักเป็นยังล่ะพี่น้องสามสองจาน
สองสี่ห้าสาม
สามตัว
สามสามสาม
อืม
แม่น
บอกว่านับได้สองจานแล้วนี่จานที่สาม
โอ้ยจะได้กินวะเนาะพี่น้องบัด
<laughs> นี่จานที่สามพี่น้อง อืม
อ๋อ
อูเพียเฮาอยู่ใส่คำบัดนี้อูเพียเฮา
โอเบียกำลังมา
เด้
กำลัง
อพี่น้องไง เอาทางนี้อูเพียจ้ะเอาจานละเท่าไรเนี่ยอูเพีย จานละร้อยคือกันบ่พี่น้อง
จานละร้อย
เก้าเก้า
อืมนะอุ้ยหอมคือกันจ้ะ
หอมห่วยๆอยู่
เป็นตาแสบคักอูเพียก็เลยอืม ลูกโดดใส่พร้อม
อืม
ไป มาเด้อพี่น้องกินก้อยบักนาวน้ำกันจ้ะอุ้ยทางนี้อูเพียเด้อจ้ะ ทางนั้นผัก
มาเป็นสวน
ผักนอกเสียเปียกกับสาวติกฝากมาให้จ้ะ
สั่ง สั่ง สั่งตรงมาจากอุดร
เอ้ยเพิ่นเห็นกินก้อยกินลาบดีเนาะ
น้องคู่พุ่นแล้ว
มาเด้อพี่น้องมากินก้อยน้ำกันก้อยบักนาวจ้ะมื้อนี้ทั้งอูเพีย
นี่
เอามาฟังข้าง
ฉันยังเอาก็ได้หรอก
ในมันกินก่อน
มาเด้อพี่น้องกินของกัน เอฟซีสุหมองสุบอลแล้วครับ เสียเปียกมากิน ก้อยของเน่าฝีมือว่าปุ๋ยได้วันนี้ขอบใจหลายลูกเทียน ส่งผักหนอกมากินโอ้ยท่วมกันซ้ำเลขสิบเอ็ดเอารถ
ร่วมกันกับศีล
แม่นแต่ว่าก็พลาดน้อยเดียว
มาท่วมกันค่ะ
แต่มันไปเดไปวานพ่อน้อยโอ้คักพ่อน้อยบอกมื้อนั้นโซนกับพ่อน้อยอยู่
เดี๋ยวไปแม่เดี๋ยวไปสู้เพิ่นกินเนาะกับลาบเนาะ
แม่นแม่น มาจะได้ก็แซ่บคือเก่าแล้วเฮา
มันแซ่บความบ้าปุ๋ยบาตัน
อะไรมึงมันใน
บ้าปุ๋ยกวนใช่ไหมอืมมันหอม
โอ้ย ผักหนอกนี่หากินยากยังวะโซนกับพ่อน้อยอยู่มื้อนั้น
อืม มันหอมอีหลี
นี่เด้ผู้ใด
บ่เปลี่ยนเด้
กินบ้างกินบ้าง
ว่าบ่มีหากนี่เด้หากมัน
แม่น
อืม
หากมันหลายอยู่
โซนเนี่ยก็ไปปลูกป้อมเนี่ย
เดี๋ยวไปปลูกอยู่
เอาไปปลูกหมดสุคนล่ะอยู่นี่แบ่งกันปลูกเทิงบ่าวปุ๋ยแม่มันสินก็ปลูกไว้คนละหม่อง
อืม
หอม
กินมันผู้เสี่ยงบ่เนี่ย
<laughs> จะสิกิน
เพราะว่าสิฮู้ว่าของผู้ใดยังบ่ยัง
มันหอม
ผู้ลางคนปลูกบ่เป็นเด้
อืมบ่เป็นบอกก็จะไปหามากินกับป่น
อืม
ฮะ อูเพียก็แซ่บ
คือปลูกต้นดอกไม้นะบ่เป็น
มันบ่
อืม
เปิดไป
อืม ผมอยากจะบอกเลยตัวนี้
ยังว่าเขาครับ
อืม อืม มาเด้อพ่อน้อย พร้อมทีมงานล่ะ
มันยังข้างอีกตัวเออ
พี่น้องบ้านคำกังสุบองสุว่าแล้วครับ
เอาสไลด์
อีฟซี่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลก็มากินข้าว
ให้มันเนี่ย
สวยน้ำมือพญรุ่น ก็มาแต่พุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยแนวอยู่ได้กินพอน้อยฝากยันมอดพอดีกับหิวเราพอรุ่นวันนั้น
แม่นอีหลี
แต่ แม่นพอดีกับหิว
หมู่ผู้เฒ่าบ่มากินน้ำกับแบ่งให้แล้ว
อืม
เอา
ไปตัวเนาะ
เอาหยังว่าไกลๆ
พูดแม่สั้นไล่แม่
งุ่มไปนะนะสิงุ่มลง
หืม
นำมาได้หรอก
โอ้
มาให้มันนั่นจังหน่อย
ครับ
น้องไผคุยบังหลับแซ่บแซ่บบ่ล่ะ
แบบยัง
ก้อยบักนาว แม่เอิ้นลาบ
จังหน่อย
ข่อยเอิ้นลาบแล้วอีสานข่อยแต่ว่าตามหลักอีหลีมันภาษา
อืมเดียวเด้อลูก
ตามสูตรเนี่ยมันก้อยบักนาว
เออ จำเจ้าให้เด้อ เฮ็ดคุยกัน
เป็นมวยกับพ่อแห้งมัน
โอ้ยผักมาคำ กินผักมา เดี๋ยวเปียกเอ้ยมาเด้อ เอ้ย กินผักหนอกกับลาบมันไหนเสีย
ลูกเอาหากมันไว้
โยนบ่อน
กินใบมัน
บ้านน้ำพอน้องไผเนาะ
แม่น ผักผักหนอกชนิดนี้เนาะเป็นรุ่น
แม่น
เป็นยาได้ผักหนอก
หนอกค่ะ
อย่าสำไน บัว
ใบบัวบกบ่
ไปแล้วเดี๋ยวเร็วกันตัวบงส่ง
ใบบัวบก แม่นบ่พี่น้องเข้าใจถือให้ผิด
อืม
บ่บอกง่ายก็จัง แสดงว่า มันก็เจ้างามเติบเป็น ย้อนตรงกาก งามปัน
มีตำบานจำเจาะมีไผจำเจาะต่อมัน
อืม
มีคำนึงไหม
เนี่ย
ไฟจำเจาะ
คุยเอาไม่หมดละ
อืมแก้ว อืมมันไม่ได้เรียกอะไร
เอ็นแม่ก็พอมากินของนะ
กินอยู่สองเถาหยอกกัน
อืม
มาเด้อพอน้องไผ่กำลังไผ่มากินน้ำหมูเด้อ
ไปเที่ยวเล่าว
อืม
บ่าวสาว
กินหลับจะเทียบปะเนาะ
อืม
เที่ยวเล่าอะ
เหล้า
เที่ยวเมืองเล่า
เที่ยวเมืองลาวกับผู้บ่าวว่าซั่น
เพิ่นว่า
แม่น
อืม หัว อย่าลงไปหัวคนเฮาเทียนปูรุ่นไปตกเลี่ยมา
บ่หวงเนี่ยก็ว่าหนังกันก็หัว
โอ้ยเนี่ย ไม่ไพ่บ่คัดไทยให้เนาะมันก็ตกตัว
บัดอยู่
อืมมันบ่เลิกดอก
เจ้
ทำไมเนาะ
ตามเลยเว้ย
ตกกระตกน้ำลึกก็นั่นเนี่ยใครอยากพ่อ
แม่น
กู
หืม
เจ้าอันว่าสิพาตุข่อยพายเรือลงหนองหัวไฟไปไปตึกจังจ้ะ
อืม
โอ
เลยขอบ่ไปนำเจ้าเด้อ
้ยข่อยบ่ไป
เป็นหยัง ญาติว่าติ
เจ้า
เจ้าเลยบัดนี้เตี้ย
บ่เอาบ่เอา
ขนาดไปกันห้วยก็ยังตกตกอยู่
แต่หัวเรียกก็ตกเหรอ
บ่เอาบ่เอา ข่อยหัวได้อยู่แล้วมันน้ำตื้น
อืม
อันนี้มัน
น้ำเลิกสิให้ไปละ
น้ำเลิกข่อยสิได้ให้ล่ะ
ตรงเรือบ่เป็นหยัง เขาต้องอยู่อย่าถิ่มเรือเพิ่นว่า
ว่า
อืม
มันตัวขมะแล้ว
อืม
แม่นตกลงมันสิลอยไปทั่วเลย
ตกแล้วยากขึ้นเลยใครตกแล้วขึ้นเรียกเสยบ่
ย่างไปหอดฟังยังยังกำมาขึ้นใหญ่อยู่
นี่แหล้วครับว่าขึ้นขึ้นเรียกว่านแห
อืมเขาอยู่น้ำบ่เลิก
ใช่แต่บ่ได้ของแถม
ผักผักที่เป็นยาเนี่ยมันต้องขมๆออกขมๆเนาะ
แม่น รสชาตินี้หายากบ่คือใบม่วงใบใหญ่เด้
หอมอีหลี ต้องไปปลูกให้มันติดเฮา
หวานบ่เฮือนมันแซ่บ
แม่น
อืม
หอมหอม
มันมันหอมอีกรสชาติหนึ่ง ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณ เอฟ ซี สมองสุบอนแล้วก็ขอบคุณพี่น้อย ที่ให้แนวอยู่ในกินครับกินสวยกับทีมงาน แล้วก็ขอบคุณเสี่ยเปียกที่ ส่งผักหนอกไม้กินกับลาบพอดีมาบเลยเสี่ยเปียก เพราะว่า ท่วมกันครับ เจเนอร์ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ บายนี่มื้อนี้ผมอยู่รุ่นความทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้า